สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผม Jungle Boy นะครับ วันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะมาเข้าป่าตามหาผึ้งหลวงนะครับ แล้วผมก็จะมาถ่ายวิธีการตีผึ้งแบบ ชาวบ้านให้ดูนะครับ ทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะหวัดเสียวแล้วก็ น่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ทุกคน วันนี้ผมมากับพ่อผมด้วยนะครับ ซึ่งพ่อผมเดินนำหน้าผมไป นู่นแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอดูผึ้งนะครับตอนนี้กำลังจะมาลงมาเอาน้ำไปทำให้ที่มันจะได้ละลายไปหัวน้ำผึ้ง ตอนนี้รอดูเดี๋ยวเจอตัวแล้วจะชี้ให้ดู มาแล้ว ใช่
โอเคนะทุกคนตอนนี้พ่อผมก็กำลังตัดไม้นะครับ เพื่อที่จะมาทำลูกทอยนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมกับพ่อก็ได้เดินทางมาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในป่า ดิบชื้นแล้วนะครับ เราต้องเดิน ตามลำธารเส้นนี้ ในป่าดิบชื้นนะครับ เราต้องระวังก็คือ มันจะมีทากนะครับ ทากที่ดูดเลือดนะทุกคน นะครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ ไร่ร้างแล้วนะครับผม น่าจะเป็นของคนสมัยก่อนนะครับ ที่เขามา อยู่ที่นี่นะทุกคน นี่ก็จะเป็นสวนหมากนะครับผม จะเหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับที่ขึ้น ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกเหมือนเข้ามาอยู่ใน ป่าดึกดำบรรพ์ทุกคน ดู กล้วยป่าต้นนี้ดิครับ ใบมันใหญ่มากเลยครับทุกคน ความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรได้นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องลอด พวกพุ่มไม้นะครับ ที่มัน ล้มลงมาเป็นซุ้มนะทุกคน เข้ามาอยู่ในป่าดิบชื้นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะร่มรื่นมากเลยนะครับทุกคน อากาศเย็นสบายนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเดินลุยน้ำนะครับ ไปเรื่อยๆ
เล็กๆ
ทุกคนเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ขนาดต้นนี้ไหมครับ นี่คือไม้ยางดงนะครับอายุราวๆประมาณ 200-300 ปีได้นะครับ ไม่แน่ใจว่า กล้องจะจับภาพได้ไหมนะครับผม ไปเดินต่อกันเลยครับ ผมก็เจอ ที่พักเก่านะครับ น่าจะเป็นของ พวกพรานป่านะครับที่เขามาเที่ยวป่ากันนะทุกคน ร่องรอยก็ เก่าแล้วนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้แล้วทุกคน นี่ครับ นี่ก็ต้นไม้ดึกดำบรรพ์ทุกคน นี่ต้นไม้ดึกดำบรรพ์ครับ ต้นใหญ่มาก ตอนนี้ผมก็ มาอยู่ในซอก เขานะครับทุกคน
เป็นผานะ
ที่เขาเป็นหน้าผา ป่าที่นี่ครับดูลึกลับมากเลยนะทุกคน ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นตาน้ำนะครับ เป็นน้ำที่ไหลออกมาจาก ซอกหินนะครับ น่าจะไหลออกมาจากใต้เปลือกโลกนะทุกคน เราก็ต้องขึ้น ปีนขึ้นหน้าผาไปครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ ใต้ต้นผึ้งแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ ต้นนี้ทุกคน นี่ ดูเหมือนแห้งนะครับ แต่ต้นมันยังไม่แห้งนะทุกคน สูงมากเลยนะครับมันตอนนี้ผมเห็นรังผึ้งอยู่ ประมาณ1รังนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันอยู่สูงมากความสูงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ30 เมตรได้มั้ง20-30 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ไปดูใกล้ๆนะครับ ทุกคนครับ คือว่าตอนนี้เนี่ย ผมเข้ามา ตรงใกล้ๆอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับต้นผึ้งเลยนะครับทุกคน ซึ่งมันมีร่องรอยของคน นะครับน่าจะมาทำก่อนหน้านี้แล้วทุกคน แต่อีกรังนะครับที่เหลือเนี่ยเขาน่าจะทำไม่ได้นะครับ นี่เขาก็ได้ตอก ลูกทอยไปแล้วนะครับนี่ ลูกทอยที่เหลือก็เพียบเลยทุกคน ไม่แน่ใจว่าเขา ทำไม่ได้หรือว่าอะไรนะครับ ซึ่งมันเหลือแค่รังเดียวนะครับ เขาได้ตอกลูกทอยขึ้นไปข้างบนนู่นเลยทุกคน ก็ คิดว่า ยังไม่แน่ใจนะครับว่า วันนี้เราจะได้ตีผึ้งไหมนะครับผม เนี่ย เขาก็มีเนี่ยไม้ไผ่นะครับได้ตอกขึ้นไปนะครับเป็นบันไดนะครับสำหรับไต่ขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวลอง ไปหาดูนะครับผมที่อื่นนะครับ ว่ายังพอ หลงเหลือให้เรา ได้ตีผึ้งไหมนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ผึ้งกันหรือเปล่านะทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ เดินมา สักพักแล้วนะทุกคนยังไม่เห็นมีวี่แววของ ต้นผึ้งเลยนะครับ เดี๋ยวลองเดินหาไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะ ทุกคนครับลองสังเกตต้นไม้บริเวณพื้นที่ตรงนี้สิครับอุดมสมบูรณ์มากเลยนะทุกคน นี่ดูต้นดีนะครับ น่าจะ5 คนโอบได้นะครับผม ดูนะครับ
คือว่านด่างชนิดหนึ่งแต่ว่า ผม เพิ่งจะเจอแต่ว่าจะตั้งชื่อให้ไม่ถูกนะครับ อันนี้เพิ่งจะพบ ครั้งแรก
นี่เหรอ
ในป่าดิบ นะครับ
ใบมันสวยนะทุกคน
รู้สึกว่าจะมีอยู่สองต้นแถวนี้มีต้นอยู่ไหน หาปลูกไม่ยากเนี่ยในป่าดิบ ไอชนิดนี้ก็เรียกเอื้องผึ้งนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะยังไม่ออกดอกนะเอื้องผึ้งชนิดนี้อยู่ในป่าดิบ ในบริเวณ ทางนี้นะครับ ก็ หาได้ยากเหมือนกันอยู่บนต้นไม้สูง
ครับนี่ก็จะเป็น กล้วยไม้นะครับที่มีชื่อว่า
เอื้องผึ้ง
เอื้อมผึ้งนะทุกคน มันจะ
มีดอกสีเหลือง
ใช่มันจะเกาะตามต้นไม้นะครับมันจะอยู่บนต้นไม้สูงแต่ต้นนี้ไม่ แน่ใจว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งหายากมากเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของเรานะครับสำหรับคืนนี้ นะครับของพ่อผมเองนะครับ ที่แกมาพัก วันสองวันก่อนนะครับ
ตัวไฟแรงด้วย
คืนนี้ คิดว่าอากาศน่าจะหนาวมากเลยนะทุกคน เพราะว่าเราอยู่ในป่าดิบชื้นอย่างเงี้ยเนี่ยอากาศ เย็นอยู่แล้วนะครับยิ่งมีต้นไม้ปกคลุมอย่างเงี้ยเนี่ย อากาศอุณหภูมิเนี่ยยิ่งลดลงนะทุกคนในช่วงเวลากลางคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกทอย ลูกทอยนะครับ หล่น อันนี้จะเป็นลูกทอยนะทุกคนที่เขาเอาไว้ ไปตอกนะครับ เข้ากับต้นผึ้งนะทุกคน ลูกทอยนะครับแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาจะเรียกว่า ลูกตอยนะครับ โซนแถวภาคเหนือเขาจะเรียกว่าลูกตอยนะทุกคน นี่ครับ ทำมาจากไม้ไผ่นะครับเราก็มาเหลาแบบนี้แล้วก็เหลาให้ หัวมันเนี่ยแหลมๆอย่างนี้นะครับ นี่มันจะมีทั้ง อันที่สั้นแล้วก็ยาวนะทุกคน อันยาวเนี่ยเราจะไว้ตี ระดับตั้งแต่กลางต้นนะครับขึ้นไปถึงยอดเลยนะครับ ส่วนอันสั้นๆพวกนี้เราจะอยู่ประมาณโคนต้นนะทุกคนเราจะตอกประมาณโคนต้นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพกเพลิงนะครับทุกคนทำมาจาก เถานะครับของรางจืดนะทุกคนเราจะเอามารวมๆกันแล้วมาทุบๆให้มันแหลกนะครับ
ตาเขาเนี่ยกู้ไว้เนี่ยน้องออกโปรเลยตาอะไรเยอะ เนี่ย
ไม่ไหวแล้ว ถอดถุงเท้าก่อน เปียกหมดแล้ว โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาก่อไฟต้มน้ำกันดีกว่านะครับ เอามา
มาเตะ พ่อบอกว่า มันดูเลย มันเนี่ย มันใช้จะว่าเฮ ขายดีเถอะ ล้ม อะไร
ตอนนี้นะครับผมก็ได้ก่อไฟต้มน้ำเสร็จแล้วนะครับทุกคน นะครับเมื่อกี้ก็มีสัตว์นะครับตัวอะไรไม่รู้นะครับเข้ามาใกล้กับเรานะครับมันได้กลิ่นควันไฟนะครับตอนนี้มันหนีไปละหายเงียบไปแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้น่าจะมาบนต้นไม้สูงต้นนี้นะครับ มันร้องเหมือนกระรอกหรือว่าตัวอะไรอะอีเห็น ไม่แน่ใจนะครับ นี่ก็จะเป็นค้อนนะครับผม ค้อนไม้นะครับที่ทำมาจาก แก่นไม้นะครับซึ่งมีความแข็งแรงนะครับทำมาจากไม้เนื้อแข็งด้วยนะทุกคน นี่เอาไว้ตอกลูกทอยนะครับตอกเข้ากับต้นไม้แบบนี้นะทุกคน แล้วก็เราก็จะ นี่ใช้ลูกทอยเนี่ยเป็นบันไดนะครับ ไต่ ปีนต้นไม้ขึ้นไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอพักผ่อนก่อนนะครับผม ทุกคนครับตอนนี้คือ ฝนถล่มลงมาแล้วนะครับ ตกหนักมากเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมก็มีผ้าใบนะครับผ้าใบเล็ก1ใบนะครับผม ทำให้ผมรอดจากการเปียกฝนได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่มัน ผมคิดว่าไม่เพียงพอนะครับผม ตอนนี้นะครับฝนเนี่ยสาดเข้ามา ใส่ผมตลอดเลยนะครับทุกคน ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคืนนี้นะ จะเป็นยังไงนะครับผม จะเปียก น่าจะเปียกนะครับ ตอนนี้ กองไฟผมก็ได้มอดแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงเย็นแล้วนะครับผม ก็ตกไปประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ผมก็หลับเพิ่งตื่นนะครับผม ก็ตอนนี้เย็นแล้วเดี๋ยวผมจะมาหุงข้าวนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ตั้งหม้อข้าวแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นการหุงข้าวแบบ โบราณนะครับผม ก็ต้องรอให้น้ำเดือดแล้วก็ข้าวเนี่ยสุกได้ที่นะครับเราก็จะเช็ดน้ำออกนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะมาผิงไฟไว้ข้างๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้น้ำยังไม่เดือดนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับข้าวผมก็ เดือดแล้วนะครับ ผมลองบีบดูละมันนิ่มพอดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเช็ดน้ำออกนะครับ ใส่น้ำน้อยไปนิดเนี่ย น้ำไม่มีเลย ร้อน กำลังสวย เราก็จะมาเคี่ยให้เท่ากันอย่างนี้นะทุกคน
ข้างๆนั่นแหละ
โอเคนะครับทุกคนระหว่างที่เรา เอาหม้อเข้านะครับผิงไฟนะครับเราต้องคอยหมุนนะครับผม หมุนให้ ครบทุกด้านนะครับไม่งั้นมันจะสุกแค่ด้านเดียวนะครับและอีกด้านหนึ่งมันจะไหม้นะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะไปทำการตีผึ้งกันเลยนะครับซึ่งข้าวเนี่ยผมหุงเสร็จแล้วจะกลับมากินช่วงค่ำๆกันแล้วกันนะครับทุกคน ตอนที่ไปตีผึ้งเสร็จนะครับ ซึ่งการตีผึ้งแบบนี้นะครับจะไม่มีอุปกรณ์ safety อะไรใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นตอนกลางคืนนะครับทุกคน ถ้าทำตอนเช้าเนี่ยบอกเลยว่าโดนต่อยแน่นอนนะครับ เพราะผมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ ทุกคนครับช่วงเย็นเนี่ยมันเป็นเวลาหากินของสัตว์นะครับตอนนี้เนี่ยมีกระรอกนะครับมากินลูกไม้ เยอะมากเลยนะครับ ข้างบนนู่นทุกคนลูกไม้หล่นลงมา เยอะมากเลย เต็มไปหมดเลยนะครับ กระรอกเยอะมากนะครับที่นี่ แสดงว่าระบบนิเวศที่นี่ยังดีอยู่นะครับทุกคน
ตอนนี้ก็มากับถึงเกียรติแล้ว
ตอนนี้นะครับผมก็มาถึง ใต้ต้นไทรแล้วนะครับต้นผึ้งนะครับจะเป็นต้นไทรขนาดใหญ่นะทุกคน ความสูงก็ประมาณ 20-30 เมตรได้เลยนะครับสูงมากเลยนะทุกคน ก็ เราเดินมาประมาณ100 เมตรได้นะครับจากที่พักนะครับมาถึงตรงนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะต้องรอให้มืดนะครับเราถึงจะตีได้นะครับถ้าเราทำตอนเช้าอย่างเงี้ยเนี่ย โดนกัดแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมานั่งรอตรงนี้แหละทุกคนจนกว่ามันจะมืดนะครับ
ลื่นเกิดตา
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็มืดแล้วนะทุกคนตอนนี้เนี่ยพ่อผมก็ ขึ้นไปบนต้นผึ้งแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับผมจะต้องปิดไฟนะครับตอนที่ เราทำการตีผึ้งเนี่ยถ้าเราเปิดไฟฉายเนี่ย ผึ้งจะบินมาตอมเราแล้วก็ต่อยเราได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับทุกคน
นี่ปล่อย
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้พ่อผมก็ลงมาจากต้นผึ้งแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูครับ ก็ได้แค่นี้นะทุกคน นี่น้ำผึ้งอยู่ในถุงนี้นะครับ
ให้แล้ว
น่าจะได้แค่ประมาณโล2 โลนะครับ ตรงนี้เนี่ยพ่อผมเคยมาตีละครั้งหนึ่งนะครับ นะทุกคน นี่ในถุงนี้
ไปเอาธงใส่ในถุงนี้ เดี๋ยวพ่อจะ ไปจับดู
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปที่พักกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้กลับมาที่พักแล้วนะครับทุกคนแล้วก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะก่อไฟทิ้งไว้ นะครับผมเพื่อที่ป้องกันพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกแมลงนะครับที่จะเข้ามา ทำร้ายเราได้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะครับเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยอากาศ เย็นนะครับผม อากาศหนาวนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับคืนนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผม ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน สวัสดียามเช้านะครับทุกคนนี่ก็เป็นเช้าวันใหม่นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยช่วงประมาณ6 โมงนะครับ พวกเราสัตว์ป่านะครับ ก็ได้ออกหากินนะครับดังสนั่นป่าผืนนี้เลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศยามเช้าที่นี่นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็ได้เก็บสัมภาระเก็บข้าวของแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะกลับแล้วนะครับตอนนี้เวลา วัน6 โมง จะ7 โมงแล้วนะครับ เห็นไหมดู7 โมงแล้ว นะครับก็คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ